ครับผมมาครับมือเดี๋ยวก่อนอื่นกับวัดดีกันครับ มือนี้สร้างอุทิพามากิน อย่างนอ ครับแซ่บๆต้องกันพี่น้อง ป่นปลาครับ โอ้แม่ ปิดขออนุญาตปิดอันนี้ก่อนครับ แก้วแก้วเห็ด กับย่างปลานิ่นครับ อันนี้ ครับ ต้มหน่อไม้ครับ อันนี้ต้มหน่อไม้ พี่น้อง ท่านี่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 ครับ ที่เด็ดครับ แก้ว แก้วเห็ดเฟี้ยงพี่น้องเลยแก้วเห็ดเฟี้ยง ครับ มานี่ก็จะเป็นบักส้มพูเก็บเอาอยู่น้ำบานนี่นะครับส้มพูกินกับ สะระแหน่ครับผักกับก็ได้ครับผักกระโดนครับใบบักตูมครับ แล้วก็มีหน่อไม้แน่ ครับ ย่างปลา อบปลานิ่นใหญ่ครับ ปลานิ่นใหญ่ก็ ไปซื้อตลาดมาเมื่อวานเนี่ยครับ บัดนี้สดๆเลยเด้อครับเอามาแช่ไว้ครับพี่น้องโอ้อันตรายไปใช้ลำบากเด้อพี่น้องไอ้ดูแลสุขภาพเจ้าของด้วยครับพี่น้อง ช่วงนี้โควิดมัน ระบาดหนักพวกผมก็ต้องระวังครับ ครับ แมทนี่ยังก็เตรียม ครับ เมื่อนี้ก็สิ ได้พากันไปพี่น้องจะพากันไปตอน ต่อ ต่อภาษีรถครับย่านนั้น ภาษีมันขาดเนาะจอดที่ไว้มันก็ขาด นะครับ ใครสนใจ อัน อยากซื้อรถ ผมจะขายแม่นบ่ล่ะครับรถสามคันสี่คันอยู่นี่ <laughs> จอดต่อภาษีจอดต่อภาษีที่ไปซื้อครับ ครับ อ่ะมาอยู่มากินน้ำกันครับให้ยังกินเมื่อนี่ครับ
ซุปเห็ดเฟืองจ้ะ
สิบเอ็ดเฟือง
ปิ้งปลานิ่น
โอ้สิไปใช้เมื่อนี้คือแต่งตัวงามแท้
จ้ะ <laughs>
<laughs> หัวเราะเบาๆอีก <laughs> ล้างมือก่อนพี่น้อง ล้างมือก่อนครับกินข้าวก่อนกินข้าวก็ต้องล้างมือก่อนนะพี่น้องเลย ผมเห็นปะ ครับ ได้ยินบ่พี่น้องเอ้ย ห่วยมันยังเนาะคือปิงปังปิงปังมาเถอะเนาะอะไรนี่เนาะ โอ้ย มาพี่น้อง กับข้าวกับน้ำก็เต็มอยู่ครับ ไหลหลี ครับ เจ๊ที่กินยังเป็นกินยังพี่น้องมันหลายแห้ง มา ก่อนอื่นจะหวัดดี เอฟ ซี เนี่ยไปยังบึก หวัดดีครับ
สวัสดีจ้า
บุ้ย ใส่สุดสีชมพูพุทธมือนี่พี่น้อง <laughs>
ยากวน
สีมึงดู
แซ่บบ่
ป้าเถอะคือใส่สีชมพูใช่ปะ
อืม
อืม ครับ ใบบักตูม ขับต่อยย้อนบันเนี่ย คนคนเห็ดเฟี้ยงครับ
ไม่ได้กินโดนแล้วเนาะ
อืม
เห็ดงามไม่ได้ดอกโอ้
นะ
เห็ดดอกงามพอ
มันคือประกวดละติดแต่ กวนดีครับปิงปองหน่อยกันอะไรพี่น้อง หัวจะฟาวไล่มานะ ยับกินเขาเลย
โอ้น้ำมัน
อืม ที่บอสันมาไป แซ่บพี่น้อง ส่วนตัวผมเริ่มมากกันเนี่ย ครับมากคักนะครับนะครับ ปน เห็ดเฟียงเนาะแม่ปนสุกินเต้นหน่อยๆผมครับ แล้วยุนอยู่บันผลสูงแล้วปนว่าซั่น กินลูกพี่ เจ้าคือเจ้าของแซ่บจะเท่า
แม่สอนมาแต่น้อย
ฮะ
แม่สอนมาแต่น้อยจ้ะ
สูตร
บึงกาฬจ้ะ
บึงการนี่เราพี่น้อง
<laughs>
โอ้ย โอ้ยแซ่บ
จิปา
ผัก เก็บเอาน้ำหอมส่วนเนี่ยพี่น้อง
น้ำมันตกบึงกาฬ
ผักปลอดสารพิษ จังสิกินสดบ่คิดเนี่ย พี่น้อง อืม อืม พูดนะ ครับ แซ่บพี่น้อง เฮ้ยครับ ชมพู่ เพ่งบัง เรียนดินอยู่บัดเนี่ย
อยากเห่าบ่กล้าเห่า
เราบังด้วยมึงสิถือแส่ มันกวน
อืมขมอืมตับ
เคยพี่เขา เคยอีซี่มั้ย อืม
ตับมันหวานจ้ะ
อืม ใบบักจุ่มครับ อืม โอ้หอม โอ้แซ่บครับคนนั่นนี่ครับ คนเห็ดเฟี้ยงแซ่บ อืม ก็มี นี่เสียงนกป่ะพี่น้อง เป็นไงตามมัน
แซ่บ
ตับปลานิ่นครับ อืม
อร่อยค่ะอร่อยค่ะ
ผมใช่ปะ <laughs> หน่อยจะเสียเลยพี่น้องเอ้ย ยิงเขาแล้วก็จะพากันไปต่อภาษีรถ มีรถหลายคันบ่ดีแล้วพี่น้อง งำ <laughs> ประจำปีมากเนี่ย ปนี้สวดคักเนาะ ที่เด็ด ปาดตัว จังมาแซ่บจังฮะ โดนกินเนาะ แล้วเขาไม่เห็นมันยังเขา
กำลัง
โควิดพี่น้องเอ้ยแต่ใส่มาใส่ลำบากเด้อ ซุมื้อนี่ ใช้ชีวิตแบบ แบบระมัดระวังก่อน อย่าประมาทพี่น้อง ใส่แมสไว้เลยครับ แมสใส่ไว้
ถอดแต่ยัดกินเขาดิ
ฮะ
ถอดแต่ยัดกินเขาดิ
อืม ครับ ผักในตลาดตะลี่ยังสิ เขาก็จะไปกิน ผักสด ถ้ากิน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 ได้แต่ว่ากินสุก เขาลวกกันผ่านไฟซะก่อน โอ้ต้องระวังต้องระวังพี่น้องเอ้ย ขันไม่กินโดยในประเทศไทยผมนั่งเบิ่งข่าวเมื่อเช้านี่ว่าใจคนหูว่ะ อืม แซ่บ คือเป็นแต่คือตุ่นที่เรียนหนาเรียนนังเอ้า <laughs> ขี้ข้านว่าน้ำมันเงียบว่าบัดเนี่ย บ่กล้าห้อง อย่าไปเอาใจมันครับ ไม่ว่าจะเป็นนกเป็นหมา บ้านผม ได้ยินเสียงผมห้องแตกแซวรถ เห็นไหมได้ยินเสียงนกเขาป่ะครับ ถ้าอยากได้นะทักมาได้พี่น้องขายหอนกคนละเดี๋ยวนี้ ครับ ตัวละสี่หากุกก็มี ซื้อนกจากผมดีก็ไปซุ่มซื้อตลาดได้ของผมซื้อมาตัวเป็นสามพันสองพันนึง ตัวสิขายขาดทุนไปเลี้ยง ไปใช้มาใช้ลำบาก โอ้แซ่บเห็ดเพียงเขาคุยกินนะเอาข้ามยังไง
อืม
ครับ ปั๊บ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  อืม โอ้ยแซ่บ แซ่บเนื้อคำบรรยาย พริกเท่า อร่อยเหนือคำบรรยายครับ อืมได้ไหมอืม ลูกค้า ครับ กินได้ไหมล่ะเจ้าของ
กินเนาะ ไม่กินยังไง
ปลาตัวใหญ่พด กินแล้วเราหาคำพี่น้อง บ่ได้ถิ่มได้ไหนกินบ่เบิดเนี่ย เจ็บไปจะกิน ฮะ น้ำ
น้ำปลาเนี่ย
ก็ไปยัง เอายังอันนี้ห้องไปยัง สิเห็นไปใส่เถา
ตลาดอะ
ใบบักตุ่มอ่อน รักคลิปนี้ชอบคลิปนี้ก็อย่า ลืมกดติดตามด้วยพี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์ให้นะ กดซับสไครใบบักกูดให้น้ำเนี่ย แซ่บไปเถอะ
แซ่บจ้ะ
ครับ โอ้นี่ไปมาจอดได้พี่น้อง เบิดเฮ็ดเป็นจานหมดได้น่ะ <laughs> เต็มจานเบิด ดูน่ะ ปลาขายบออก
เจียว
แก้วเห็ดมันก็แซ่บแล้วมันหวานเนาะ เนี่ยผมยังกินเอาลงใส่กับอันนี้พี่น้อง อืม พอเราเด้อเขาจะจกมาอีกแล้วเท่าเขาพอแล้ว นี่ครับ อืม
ไปแล้วบ่ แซ่บพอดี
อบิสุดา <laughs> ภาษามายูอบิสุดา เบิร์ด ภาษาบูไน แม่นบ่บูล่ะจำบ่ได้ มาโดนแล้ว ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับสำหรับที่นี่รักคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ใบบักกูดให้น้ำ ครับไผมักก็เขามาเบิ่ง ผู้ใดบ่มักก็เปิดผ่านเลื่อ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 น ครับเดี๋ยวเขามาด่ามาเด้อครับมาด่ามาบล็อกจังเดียว แม้ที่คนเบิ่งหน่อยก็สร้างบ่ได้งอคนนี้นี่ <laughs> ครับคลิปนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ